หันนะครับ ผมจะไม่เล่นแล้วเนาะ แต่ก็ ผมว่าผมก็จะเล่นอยู่แหละ แต่ผมมี ไอ ดี สำรองอยู่ก็คือ ไอ ดี นี้นะครับ เป็น ไอ ดี สำรอง ใครที่ จะเอานะครับ ก็ซื้อได้ที่หลัก หลักพันเนาะ เป็นวอ เอ้ย ขายพอแพงเอ้ย พอพอเยอะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าวอนะครับ ใครอยาก ได้ก็ซื้อก็เอามาได้เลยนะครับ เงินเหรียญมีหนึ่งหมื่นเนาะ ก็มามาที่ตัวละครกันดีกว่า
I'm the leader of the pack.
นี่นะครับ ตัวละครจะประมาณนี้กันแต่งตัว ผมนะครับผม แว่น นี่เนาะ เสื้อนะครับ เสื้อ กางเกง รองเท้า ชุดรวม กล่องบัตรเพิ่มอื่นๆนะครับ แล้วก็ คู่หู คู่หูก็จะประมาณ นี้ เอ๊ะ ประมาณ ตัวนี้กับ แมว แล้วก็แพนด้านะครับ เวลเจ็ดทุกตัวนะครับ เวลเจ็ดทุกตัว ย้ำว่าเวลเจ็ดทุกตัวในสามตัวนี้ คอลเลกชันครับ ท่าทาง ขาดอีกสองท่าทางเนาะ กระเป๋าสะพายก็จะประมาณนี้เลย กล่องดวงใจนะครับ พาหนะนะครับ มัน หลายนะสกายวิง แอร์บอร์ด ร่มชูชีพ พื้นหลัง พื้นหลังก็จะเยอะอยู่นะครับ รูป ตา นี่ ก็ตาก็จะใช้ตานี้ด้วยแหละ สลับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องก่อน ตาตอนนั้นใช้อันนี้ใช่ไหม งั้นก็ต้องมาใช้อันนี้ แล้วก็สลับกันไปสองอันนี้ ก็ แล้วก็อาวุธนะครับ เอ็ม โฟร์ เอ เค เอ็ม หนึ่งสี่ สกา กอซ่า เอ็ม แปด เอ เอ็น เก้าสี่ เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี สี่ศูนย์ ทอมสัน แล้วก็ซองยาว สไน จี สิบแปด เอ็ม ห้าร้อย กระทะ มีด ไม้เบสบอล ไม้กระบอง แล้วก็ระเบิด ไอวอล แล้วก็ปืนนี้นะเขาเรียกว่าปืนอะไรนะ เอ็ม จี แอล หนึ่งสี่ศูนย์นะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ อัพเต็มหมดแล้วครับ อัพเต็มหมดแล้ว ภารกิจรายวันรับหมดแล้ว แลกเปลี่ยนโทเค็นแรกแล้ว อัญเชิญแลกอันนี้เราทำไปหมดแล้ว ล็อกอินเอาไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้หมดนะก็เติมได้นะครับ รหัสนี้ ไม่มี clan อยู่นะครับ อยากสร้าง clan ก็สร้าง clan เลย แต่ตอนนี้ว่าจะได้เข้า clan พี่คนนั้นแล้วนะครับ พี่นิว โอเคครับ ฝากด้วยนะครับ ใครอยากซื้อทักทักมาที่เฟซเด็กชายโอมนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบการ รีวิวรหัสเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม บ๊ายบาย